พอตรงตัวนี้สุกแล้ว
เด้อมากินย่าง เหรอมากินย่างกุ้งกับน้องโฟกัสเด้อวันนี้ น้องโฟกัสทำอะไรย่างกุ้งเหรอคะอืม
เดี๋ยวเอาถ้วยปูมา
ไม่มีใครช่วยหนูย่างกุ้งเลย
เออย่างเลยย่างเลย
พ่อตัวนี้สุกแล้วครับพ่อตัวนี้สุกแล้วหนูขอนะ
อันแรกคุณ
อืม
เดี๋ยวอย่าเพึ่งหลายจ้าอ๋อคือบอกผิดอ่ะ
ทำไมไม่เอาจานมาใส่ จานอันนี้ไปไหน
ฮะเอาตะเอานะนะหนูหนูจะคีบ
ไปเอาจานมาดิ มีไปเอาจานมาไปจานมาใส่ก่อน โฟกัสมันมันยังไม่แข็ง
น้องขอน้องขอใส่เบอร์เห็นไหมสุกยัง
เออ สุกแล้ว
ออกมาเลยนะพ่อพ่ออย่าเอา เอาไปนะ
โฟกัสกินหมากระทูหมูกระทะ <laughs> กินย่างเกาหลี
โอกาสบ่มีดอก
มาใส่เส้นเนี่ย
โอกาสบ่มีเดี๋ยวไปกินในบ้านหมูกระทะ
อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออวันที่สามสิบเอ็ดก็ย่างเออกลางคืนเลย
ขอสปอนเซอร์ในเรื่องสามสิบเอ็ด
ก็นำโคกในเด้อสามจุบ
เฮ้ย
อ๋อสามสิบ
สามสิบเอ็ด
อ๋อสามสิบเอ็ดหอน้ำโคกเหรอ
เออ น้ำโคกอะไร
สามสิบเขาดาว
มันกลับกล้องเลยบน
ไหน
เข้าทางห้องกินหมู
เอาของฉันทำไมกลับไม่ได้วะ
เออ
กระทะนั่ง
อหย่างเขาดาววันที่สามสิบค่ะ
มันกลับกล้องไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อืม
แล้วก็มีหมอลำนั่น
มาลำอยู่ไหน
อยู่บ้าน
แล้วเรา
อืมนะเด้
เฮาวันที่สาม
อหมอลำผู้ใดผู้ใดสิมีหมอลำมาแต่ใส่ผู้ใดจ้าง
เออเขาบ่มีเลยเขาบ่มีเลยบ่มีเลยดิเดี๋ยวนะเอาเนี่ยเอา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสุขูสุขคนครับ
เอาเอานี่นี่โอ้
เอาเอา
ย
เอา
โอ้ย
เอาลง เอาขึ้น
อืมแม่บอกว่าเอาหล่น
นี่เบนอย่า เบนอย่าเอาขึ้นยายมันไม่มีใครกิน
อืม
เอาจานอยู่ใส่เบนพี่มีไปเอาจานให้แม่หน่อยไป
อีเวนต์เอาน้ำจิ้เอาน้ำจิ้มมาหน่อยมา
พี่มีไปเอาจานให้แม่หน่อยไปที่บ้านหน่อยไปถามก็ได้
นั่นไงแม่ของแม่
บอกว่านี่ของปู
ไปไปเอามาไหม นี่
ก็เต้นนะแม่ เปิดเพลงก็เต้นอยู่บ้านตัว
อืม
น่ะ
เออ
บัว
นี่เอาเปิดหมอเลยเปิดหมอเลยเปิดหมอเลยนี่มาเด้อมากินกับน้องโฟกัสนะครับวันนี้
อย่างพูดพูดพี่จะไม่มา
โคตรบุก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 เลย พูดจิมมี่มากินกับจิมมี่ด้วยนะ อืม
อ้า
ไม่ต้องใส่เลย
อืมอะไร
อร่อยอือแซ่บไหมเออแต่แซ่บใช่ไหม
เดี๋ยวเอาให้
อืม
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาให้กูนะ
เจ็บอ่ะ
บอบอนี่น้ำเราจะเฮ็ดเองอะเอ็นเอาอันนี้บ่เออเราเอาให้แบบนึง
กิน
คนหรอบ่อันนี้ให้มันสุกกันเด้อ
ไปโน่
แซ่บๆน้ำกันครับครับ